โอเคครับผมก็ ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับผม คลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่จะมา หัดเล่นคีย์บอร์ดนะครับผม ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ ลงคลิปนานนะก็ต้องขอโทษด้วยครับว่าโรงเรียนเปิดนะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยว ขอจะนี้ไปหน่อยโอเคได้แล้ว ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นคีย์บอร์ดให้ทุกคนดูนะผมว่า เล่นยากขนาดไหนทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้จับคีย์บอร์ดเท่าไหร่นะซื้อมาผมก็จับไปก็นะ แต่ว่านานๆผมก็ไม่ได้จับแล้วนะเพราะว่าไปโรงเรียนนะแล้วก็ ไม่มีอารมณ์เล่นนะ ไม่มีอารมณ์เล่นคีย์บอร์ดนะก็คือค่าหัวปัจจุบันผมก็ 7.1M นะครับผม ใช่ครับ 7.1 นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาหัดเล่นแบบว่า นะครับ คีย์บอร์ดนะครับผม ว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ ถ้าเล่นมันเล่นได้ครับแต่ว่ามันอาจจะเล่นยากอยู่นิดหน่อยนะครับผม ตรง skill ครับผมก็ยัง combo ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้เมา คีย์บอร์ดก็จนตีผมได้วางไปก่อน ขอสับของแป๊บนึงนะครับคุณ สับของก็อย่างยากเลย โอ้โหยากจริงอะไรไม่รู้ โอเคแล้วล่ะ ก็นะผมก็จะมาลอง combo หน่อยครับผมอาจจะ combo บูดนะครับ มา โอเคแล้ว เวลาแก้หน่อยโอเคแล้ว บูดแล้วคุณ combo ไม่ค่อยได้นะแต่ว่าผมต้องหัดเล่นนิดหน่อยนะ มันต้องเล็งตามเมาส์ครับผมเลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ มันเล่นยากนะ คลิกตาม นะ ไม่ใช่นะ ได้ คลิกตรงนี้ เดี๋ยวลองใหม่ดิ คอมโบไม่ค่อยได้นะ <laughs> ถ้าเทียบกับโทรศัพท์นี่คือผมนี่ โคตรจะโหดเลย เดี๋ยว ลองคอมโบสมองแล้วกันทุกคน อาจจะไม่ค่อยถนัดของประตูเท่าไหร่ เอาเป็นว่าผมก็เล่นได้พอได้อยู่นะเพราะมันเล่นยากมากทุกคนโอ้ดูดิ skill แล้วก็ skill อะไร เดี๋ยวนะ ขึ้นเลยไม่รู้ เดี๋ยวโอเคแล้ว โอ้เลือดผม เล่นโน้ตบุ๊กเล่นคีย์บอร์ดมันก็อย่างนี้ครับมันจะมีอะไรขึ้นนะไม่รู้เกิดอะไร เดี๋ยว ดูแล้วจากคน ไม่ได้ด้วยเล่นโคตรยาก สม เฮ้ยมันคอมโบได้อยู่ ทำไปเล่นไปนะมันก็คอมโบได้อยู่แต่ว่าอย่า ถึงยากคุณเดี๋ยว ก็คลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ผมแค่จะมาบอกว่าคนผมก็พยายามเล่นอยู่นะไอเนี่ย คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะ มันเล่นยากมากเลยนะคน เข้าใจผมหน่อยนะก็คือมันไม่ใช่เหมือนโทรศัพท์แบบผมติดกับโทรศัพท์ไหม แต่วันนี้มันเป็นคีย์บอร์ดนะมันเล่น ยากมากนะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่นะ ซีที่ม้วนแล้วก็ เนี่ย ติดอะ ติดตัวเนี้ย นี่คือผมก็เลือกฝั่งมารีนมาเพราะว่าเสี่ยวโดนฆ่าครับผมไม่อยากตก 7M นะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาม้วนที่ไม่ค่อยติดหินนะเมื่อกี้มันติดหินคนมันเลยคอมโบไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยว มีใครฟาร์มอยู่ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวผมขอ หาม้วนที่ไม่ติดหินนะ มันมีคนฟาร์มอยู่นะคน ของโล่ง เดี๋ยวเอาม้วนนี้ก่อนนะ คลิปนี้ก็น่าจะไม่เกิน6 นาทีนะคนเพราะว่าอัดอะไรไม่ค่อยเยอะมากนะ เดี๋ยวลองม้วนนี้ ได้อยู่นะแต่ว่าถ้ามันไม่กระเด็นนะมันก็ได้อยู่นิดหน่อยโอ้โห เดี๋ยว ไปกดนะ สี่ หัดเล่นอยู่นะคน เล่นไม่ค่อยได้นะเอาจริงนะผมเล่นยากมากเลยนะคน ไม่คนอื่นจะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับผมเล่นยากนะ skill นะมันต้องเล็งไปนั้นแล้วก็ตรงนี้ทีนะผม แล้วม้วนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนะได้ตรงตามผมเลยเมื่อกี้ ซึ่งมันก็เล่นยากนะครับผม ไม่รู้คนอื่นเป็นไงแต่ว่าสำหรับผมมันเล่นโคตรยากเลยนะ มันยากจริงไม่ได้โม้นะผม คลิก เดี๋ยวลอง V นะ นะครับ ออกก็ออกไม่ค่อยได้นะคนว่า ไม่ค่อยถนัดนะ ตรงเนี้ย ถ้าออกได้คือผมเนี่ย สุดยอดเลย ออกไม่ได้อย่างเนี้ย ออกยังไงวะ เนี่ยออกแล้วออกแล้วทุกคนกว่าจะออกได้นะก็คือผมจำปุ่มนะ ก็นะครับ คลิปนี้ผมก็มีอะไร มีแค่นี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ